สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนแล้วก็แอปช็อปนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีรีวิวนะครับจากคลิปที่เกินไปคลิปก่อนฮะ นี่ครับ ยกยิง ราง RA4 ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์ครับจะแรงไปไหน ตัวนี้เป็นไม้กระพี้นางนวลนะครับผม นี่ดูจริงๆให้ดูลายไม้ตอน ตอนอ่า insert ไปแล้วนะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้เป็นงานถนัดด้านขวานะครับ จับได้ด้านขวา เพราะว่าออกแบบมาให้อุ้งมือเข้าด้านขวานะ ถ้าด้านซ้ายจะไม่ใช่ครับ ด้านซ้ายจะจะยิงไม่ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นตูดเป็ดเอาไว้ครับท้องเวลาขึ้นยางนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลอง test ยิงใกล้ๆนะครับผมไม่ไกลสักสิบกว่าเมตรนะฮะ แต่ขึ้นยางยกยิงนี่ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ ต้องขออนุญาตใช้เท้านะ แต่ test test ยิงสักสิบกว่าเมตรให้ลูกค้านะ ยางตัวนี้เป็นยางตัดยี่สิบสองนะฮะ เออลืมบอกสเปคไปนะครับผม สเปคตัวนี้รางอ่า ร้อยประมาณร้อยเอ็ดร้อยสองนะครับผมเพราะว่าทิ้งตูดยาวหน่อย ตัวนี้ชักอยู่เจ็ดสิบสองนะฮะช่วงชักจากตรงนี้มาถึงหน้ากล่องไกตรงนี้ฮะเจ็ดสิบสองฮะ ทิ้งปลายสิบห้าเซนนะครับตัวนี้จะเป็นปีกปีกห้าสิบเซนนะครับผม ความยาวโดยรวมนะครับผมจากปลายจนถึงท้ายนี่ ร้อยสิบสี่เซนนะครับผมน้ำหนัก น้ำหนักพร้อมยิงขนาดนี้ก็อยู่ที่ สองโลแปดนะครับผมชั่งดูเมื่อกี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวลองยิงกันเลย ระบบไกโอเคนะฮะขึ้นไกง่ายๆฮะ เสียงดังหน่อยนะครับ เพื่อ โดนหรือเปล่าไม่รู้ เพราะผมไม่ถนัดยกยิงนะต้องบอกไว้ก่อน โหแรงมากนะฮะ โอ้โห
โอ้ย
ยกยิงผมไม่ถนัดนะครับ อันนี้ถือว่าฟุกนะฮะ แต่ความแรงหายห่วงฮะ
อือหือ เป๊ะเลยอ่ะ
เสียงดังหน่อยนะมีคนตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวงาน test เสร็จก็จะส่งให้นะครับผมพอดีงานที่นี่ก็ late ลูกค้าอยู่สองสามวันนะครับผมพอดีลูกโรลเลอร์กับ กับปีกอะเราหมดครับผม ก็เลยรอสองอย่างครับ อันนี้กระจุกหมอกฮะ โอเค
แบบ real time เลยป๊าป๊าโยนปุ๊บ เป๊ะเลย
อ่านี่นะครับ ความแรงไม่ต้องห่วงครับ อันนี้มันฉีก ฉีกแล้วลูกมันถอนกัดเข้าไปในขวดเมื่อกี้ ฉีกแผลเบิ่ม อ่า อ่า test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าเจ้าของหน้าไม้กระบอกนี้นะครับผม อยากได้แบบสั้นๆแรงๆครับก็เลยสั่งเป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์เรื่องของราง RA สี่ นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับผมว่าน่าจะแข็งแรงที่สุดสำหรับรางอลูมิเนียมตอนนี้แหละครับผม อ่าราง RA สี่ นี่ถ้าเป็นลูก สี่จุดสอง สี่จุดห้า จะใส่ลูกจากทางด้านปลายนะครับผม ผมลืมบอกไปเมื่อกี้อ่ะลูกไปไหนละ ลืมยังไม่ได้ถอดลูกนะฮะ ถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะจะต้องใส่จากด้านปลายนะครับ สำหรับน้าๆที่เคยใส่ลูกหน้ากล่องไกอะไรอย่างเงี้ยพอมาเล่น RA สี่ นี่อาจจะติดขัดเรื่องใส่ลูกช้าอะไรเงี้ยก็ต้องปรับตัวนะครับผม ต้องปรับตัวครับ แต่ถ้าพอเราใช้บ่อยๆแล้วก็จะคล่องเองฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแอดมิน
อ่า สี่พันค่ะ เพราะว่าเป็นไม้หายากใช่ค่ะ
สี่พันถ้วนเหรอ อ่ะสี่พันถ้วน
ราคาไม่รวมส่ง
จริงๆจริงๆมันจะแพงกว่านี้นะไม้ไม้หายากตัวนี้แต่เผอิญว่า ลูกค้าสั่งอีกไม้นึงสั่งประดู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
สั่งประดู่แล้วเราเปลี่ยนไม้ให้ลูกค้าก็เลยให้ราคาพิเศษไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับน้าๆที่สนใจก็ทักกันเข้ามาตามที่อยู่นี้นะครับผมนี่เราขึ้นลิงก์ไว้ให้ครับทั้งสองช่องทางนะของต้อมฟิชออนและแอปช็อปนะครับผม งาน สอบถามเข้ามาได้ครับว่า เอ้ย มีทำเสร็จไว้หรือยัง หรือคิวไปถึงไหนอะไรเงี้ย สอบถามได้ครับ ถ้าคิวยังไม่ว่างแอดมินเราก็จะบอกยังไม่ว่าง ถ้ามีคิวว่างอะไรเงี้ยก็จะแจ้งกลับไปครับ นานาจะได้เตรียมตัวทัน โอเคครับ วันนี้ขอ จบการ test พอหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวไปแพ็คส่งลูกค้าครับ เก็บของกันครับ
แม่เดี๋ยวนั้นเรา
อืม